จ้องอะไร จ้องอะไร เกิดอะไรขึ้น ไม่มีนี่ไม่มีอะไรว้าย ไม่มีอะไรได้ไงทุกคนดูดิ ว่าเออมันจ้องอะไร อิง งกิ้ง มาทำไม กิ้งมันทำหน้าทำตาดิ โอ้ยนี่ก็ฟ้องจังเลยเนี่ยเนี่ย เออมันฟ้องเนี่ย ฟ้อง เออ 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 จัดการไหม เออ กิ้ง กิ้งมาทำไม หือ กิ้ง ไอ้บ้านเลยเดี๋ยวมากัดแมวฉันอีกไปเลย ขโมยขโมย อืม ขโมยเอาเรื่องเขา เออ กูกิ้งหน้าตามึงยังไงวะ ทุกคนฝากกดไลค์กดติดตามเอ๋อกับหยาดด้วยนะอันนั้นหยาด อันนี้เอ๋อ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ